สวัสดีครับ วันนี้ผมณโรจน์นะฮะก็จะมา ปัญหาที่เจอบ่อย ปัญหาที่พบบ่อยนะฮะที่ลูกค้า ซื้อไปแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมพอเวลาไปใช้จริงเนี่ย มีความรู้สึกว่า เบรกของรอกเนี่ยไม่อยู่นะครับยิ่งบางรายซื้อทั้งคันทั้งรอกกับเราไปด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ ก็จะกลายเป็นว่า เอ๊ะ รอกมีปัญหาหรือเปล่านะครับรอกมีปัญหาหรือเปล่ามันทำไมเวลาปลากินเบ็ดแล้วเนี่ย ปิดเบรกแล้วนะครับทำไมอัด ปลาเข้ามาไม่ได้นะครับ เหมือนกับว่าสาย ไม่ตามเข้ามาว่างั้นเถอะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นสายแล้วกันไม่ว่าจะเป็นรอกอะไรก็แล้วแต่ นะครับโดยเฉพาะเบสนะหยดน้ำที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ บางตัวเนี่ย spool เนี่ยตื้น นะฮะบางตัว spool ก็ลึก บางตัว spool ก็ไม่มีรูนะฮะบางตัว spool ก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะฮะ ปกติแล้วเราเนี่ยบางท่านก็ใช้ สายนี่คือสายที่เรา ถอดเอาไว้เพื่อจะมา ทำวิดีโออันนี้นะฮะเป็นสายใช้แล้วนี่แหละนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายใหม่นะฮะบางท่านเวลาขึ้นสายก็เสียบอันนี้เข้าไปถูกไหมใน line roller guide ถูกไหมฮะ บางท่านก็อาจจะแปะก็ได้ หรือว่าจะผูกก็ได้ ซึ่งตรงนี้ไม่มีผลนะผมยืนยันให้ว่า ไม่ว่าท่านจะแปะหรือว่าท่านจะ ผูกนะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ก็เรียกว่าอะไรไม่มีทางที่จะเอา กลับมาได้อยู่แล้วนะถึงจะผูกแน่นขนาดไหนมันก็ต้องฟรีออกไปอยู่แล้วถ้าหมายถึงปลาลากออกไปจนหมด spool ขนาดนั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็จะสาธิตด้วยการแปะเอาแล้วกัน นะครับแปะก็อย่างที่นานารู้นี่แหละแต่ทีนี้พอแปะแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะตึงตั้งแต่ทีแรกเลยมันไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเราอาจจะขึ้นสายไม่ได้ ทีนี้เรามาดูการขึ้นสายแบบ ธรรมดาที่ท่านขึ้นกันก่อน โดยที่บางท่านก็อาจจะใช้เครื่องบางท่านก็ ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับบางท่านใช้เครื่องก็ดีไปก็อาจจะแน่นดีแต่บางท่านเนี่ยให้เพื่อนจับนะให้เพื่อนจับเพื่อนก็เอ้ยอาจจะร้อนมือบ้างอะไรบ้าง ก็ถูกขึ้นสายมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ อย่าเพิ่งตึงมาก นะฮะคือขึ้นเหมือนกับ ชิวๆเลยนะฮะ นะครับ ก็คือหมุนกันไป ขึ้นกันไปอย่างนี้นะ เพื่อนก็จับอยู่บอกเฮ้ยกูร้อนแล้วเบาๆหน่อยเพื่อนก็ไม่อยากจะบีบให้นะครับเอาผ้าจับก็ลื่นหลุดมืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ตรงเนี้ย มัน ไม่เกาะกันเป็นตัวนะฮะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีความ รัดตึงของตัวสายนะครับเพียงพอที่จะทำให้สปูลเนี่ย นำพาสายกลับมา ได้นะอันนี้ผมใส่สาย shock lead ไว้ผมก็ออกไว้ นะครับสมมุติว่าปลากินเบ็ดแล้วอันนี้นะครับอยู่ในสถานะ เบรกแบบกลางๆก่อนแล้วกันอาตีออกไปนะอันนี้สาย ปุ๊บปลากินแล้วนะฮะดึงออกไปแล้วนะฮะตอนนี้ เราเบรกครับ นะปรากฏว่าเบรกเยอะแล้วนะฮะเบรกเข้ามาเยอะแล้วนะครับแต่ว่า นี่ฮะ ยังออกได้อยู่เลยครับนี่ครับดึงไปได้สบายเลยครับ แต่เบรกหมดแล้วครับ นะฮะ นี่ครับ นะออกเรื่อยเลย เราก็เช็คเบรกเราก็ปิดเบรกครับปิดจนไม่มีจะให้เบรกแล้วนะฮะ แล้วนี่ที่ผมถืออยู่นี่ระดับรอกอเดบาลานนะไม่ได้ถูกนะ เพราะฉะนั้นนะฮะ หรือเราเอามือลองกดดูก็ได้กดที่ spool เราเนี่ย เห็นไหมฮะถ้ามันยังหมุนได้อยู่อย่างนี้นะเนี่ยหมุนได้อยู่อย่างนี้นะเห็นไหมฮะสายอยู่กับที่นะฮะแต่แขนหมุนไปได้อย่างนี้นะฮะแสดงว่า spool ด้านในหมุนอยู่ แสดงว่าเบรกทำงานปกติแต่ spool กับสายไม่เกาะไปด้วยกันนะครับอันนี้สำคัญมากนะท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจำเป็นจริงเหรอนะโรจน์มันใช่เหรออะไรเงี้ย เราเจอหลายรายแล้ว <laughs> ลูกค้าส่งรอกกลับมานะเราก็ขึ้นสายกลับไปให้เขาใช้ใหม่ก็ปกติดีอ้าวนะฮะเดี๋ยวก็กลับไปนะครับก็กลับไปผมเปิด free spool ให้ นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเร่งภาพแล้วกัน นะครับสำหรับการกอกลับไป แล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นใหม่ดู ว่าเราจะเห็นความแตกต่างไหมบางท่านอาจจะมองข้ามไปว่าการแค่การขึ้นสายนะ ยังไงมันก็แน่นเหมือนกันผ่านไปกี่รอบแล้วตีออกไปเก็บกลับมาเดี๋ยวมันก็แน่นเอง นะฮะอันนี้ เราไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะฮะ เราแนะนำให้ทำแบบถูกต้องเลยคือให้มันแน่นตั้งแต่แรกเลย นะครับเพราะบางทีข้างในถ้ามันไม่แน่นซะแล้วเนี่ย ท่านจะตีไปลากกลับตีไปลากกลับจนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีทาง แน่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้ กอกลับไปก่อนนะฮะในระหว่างนี้นะฮะ แล้วเราลองมาขึ้นใหม่ให้มัน แน่นกว่าเดิม นะฮะทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าการดึงออกของมันก็ต้องดึงออกนะเพราะว่าเบรกเนี่ยเบรกที่ดีเนี่ยคือ มันจะต้องไม่ปิดล็อกตายมันจะออกได้แต่มันจะออกแบบเนียนๆหนึบๆเลยนะฮะ แล้วเราต้องมีความรู้สึกว่ามันออกไปจริงๆ spool ออกไปจริงๆไม่ใช่ออกแต่สายนะครับแล้ว spool ไม่ออกหรือไม่ก็กด spool ไว้แล้วตัวเนี้ย ต้องบิด ไม่ได้ถ้าเราล็อกกระสายอยู่นะ ฮะแต่ถ้าเกิดเบรกอยู่เนี่ยตัวนี้บิดไปเนี่ย spool ต้องหมุนตามนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูนะครับตอนนี้เรากำลังกอกลับไปแล้ว นะครับ นะฮะตอนนี้เรากำลังกอกลับด้วยความเร็ว100 เม็ดถั่วเขียวต่อชั่วโมงนะ โดยนักกุลนะครับเอาปานปื๊บนะฮะ นะครับเราใช้เครื่องกอกลับไป นะ ใกล้ละใกล้ละ spool รุ่นนี้ไม่เยอะจุดสายไม่เยอะพอเบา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  นะอีกนิดนึงนิดนึงนั้นคุณจับแบบนั้นไว้นะ พอ นี่ครับเราจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยก็คือแปะด้วยกระดาษ กาวหรือใบ ยิงราคาหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสติกเกอร์นะฮะเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง นะครับไม่ได้ผูกด้วยนะแต่เราจะทำให้มันแน่นกว่าเดิมครับ แต่ไม่ได้ผ่านไกด์นี่หว่าเอาออกไปอยู่ดี นะไม่ต้องออกจากตรงนั้น เดี๋ยวผมเอาสายนี้ออก มาเข้านี่ใหม่เมื่อกี้ลืม นะฮะ เดี๋ยวมาจิกนี้ใช่ไหมเสียบเข้าไปในลาย roller guide นะ ปึ๊บเข้าไป ออกมาสิโว้ย นะครับแล้วเราก็แปะนะครับสติ๊กเกอร์เหมือนเมื่อกี้แหละนะ เนี่ยแปะไว้อย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็หมุนไปเบาๆสักสองรอบก็พอ นะครับขึ้นเบรกด้วยนะฮะขึ้นเบรกด้วยนะครับ พอหมุนไปแล้วเปิดปุ๊บนี่ตอนนี้เราต้องการความตึงนะฮะ เราก็ นะครับจะให้เพื่อนถือผ้าจับยังไงก็ได้ให้มันแน่นกันแล้วกันนะแต่วันนี้ผมตอนนี้ผมใช้เครื่องอยู่ นะครับมันก็แน่นอยู่แล้วล่ะเนาะ นี่ฮะเห็นไหมฮะมันแน่นมันแน่นมาก พอมันแน่นมากปุ๊บเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้สะดุดสิครับ พอมันแน่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับไอ้ตรงนี้หลายคนมองข้ามกันเยอะมากเลยแล้วเราก็ ต้องทำคลิปนี้ออกมาเพราะว่าเราจะได้ให้ลูกค้าที่เจอปัญหาแบบนี้ดูจะได้ก๊อปลิงก์อันนี้ไปให้เขาดู ว่าเฮ้ยรอกเขาไม่ได้เสียนะรอกที่ซื้อกับเราไปเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเอาไปตกปลาเนี่ยไปขึ้นสายกันเองอ่ะ ไม่ได้เสียนะครับแต่ว่า <laughs> สายมันไม่แน่น นะหรืออาจจะเป็นกรณีที่รอกเขาเสียจริงๆก็ได้นะไม่นี้อันนี้เป็นหนึ่งในการสันนิษฐาน โอเคไหมนะฮะตอนนี้นะครับกลับมาแล้วหมุน นะฮะ กลับมาแล้วฮะเห็นไหมฮะโอ้โห เก็บสายได้เหมือนดูเหมือนน้อยกว่าเดิมเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะมันแน่นไง นะแต่ถ้าตีไปแล้วลากกลับมาตีไปแล้วลากกลับมาหรือว่าได้ปลาด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันเคลียร์ตัวเองเซ็ตตัวเองเสร็จใน spool เสร็จนะก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้เราหมายถึงตอนขึ้นสายเบื้องต้นก่อนนะเดี๋ยวผมจะคลายเบรกนิดนึง นะครับ แล้วคุณมา เราดูนะฮะว่า ตอนนี้อยู่ในสถานะเบรกที่อ่อนๆอยู่เลย เบรกอ่อนๆเบรกไม่มาก็ดึงออกถูกไหมฮะ นี่พอผมขึ้นเบรกครับนี่ครับเป็นไงครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว สายเริ่มจมแล้วนะสายเริ่มจมแล้วนะเดินมาดึงทางนี้นะฮะให้กล้องเห็นนะดึงครับ เห็นไหมมันต้องออกอยู่นะฮะ มันยังออกอยู่แต่มันเหนียวมากมันหนืดมากนะครับจนสายจมแล้วนะฮะพอ ทีนี้เราจะเช็คยังไงเราก็เอานิ้วโป้งนี่แหละครับกด นะครับเห็นไหมฮะมันจะหมุนไม่ได้ นะฮะมันหมุนได้เหมือนกันแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่แบบเห็นไหมมันต้องเก็บสายเข้ามาเนี่ยมันต้องหมุนเข้ามา แสดงว่าตอนนี้สายกับ spool เนี่ย รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้ว รวมตัวกันแล้วเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็ฝากเอาไว้ครับเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรามองข้ามกันไปนะครับเรื่องการแค่การขึ้นสายนี่แหละนะครับอย่าลืมนะฮะโดยเฉพาะ bait casting หยดน้ำนะครับ ให้เช็ครอกของท่านดูก่อนว่ารอกของท่านเป็นแบบที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะ ถ้ายังไม่แน่นพอมือนิ้วโป้งกดแล้วยังหมุนได้วื้อวื้ออยู่เลย นั่นแสดงว่าสายท่านต้องขึ้นใหม่นะโอเคไม่เกี่ยวกับว่าเบอร์อะไรนะรอกเบอร์อะไรหรืออะไรแล้วแต่ นะครับมาตรวจเช็ครอกของตัวท่านเองทุกครั้งมีความสุขกับการตกปลาไปก่อนนะครับผมน้าโรจน์นะครับ สวัสดีครับ